ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารเนี่ยสอนทำในวันนี้เป็นอาหารอีสาน
ฮะ
เป็นแกงที่เรียกกันว่าแกงอ่อม
ครับ
แต่วันนี้เป็นแกงอ่อมเห็ดรวมปลากรอบ
โอ้โหหนูบอกได้เลยว่าร้านนี้เขาอ่อมได้แบบอินเตอร์มาก
ใช่
นะฮะ
นะฮะ เห็นแล้วขนลุกอ่ะ
ผมพูดอันหนึ่งที่ขนลุกมากๆอย่างหนึ่งคนมาร่วมรายการแล้วมันมีความตั้งใจอะยังไงก็น่าส่งเสริม
ฮะ
จัด display นะท่านผู้ชมบนโต๊ะอาหารผมเนี่ยครบถ้วนทุกอย่างและจัดอย่างสวยงาม บางคนบอกมาออกรายการทีวีทำตรงไหนก็ได้เอาใช้แค่นี้ก็ใช้แค่นี้สินี่ไม่ใช่นี่เต็มเพียบหมดทุกอย่าง
ครับ
และแกงอ่อมของเขามันมาดูกันที่ความสวยเหรอไม่ใช่ ต้องดูกันที่ความอร่อย
อร่อย
ผมการันตีความอร่อยได้ว่าแกงอ่อมของเขาอร่อยและน่าทำตามจริงๆ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนันทพัฒน์จูงพลจากร้านหอมปลาเผาครับ สวัสดีค่ะ หนูตั้งใจมาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หนูดีมาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หนูออกรายการแล้วหนูทำแบบนี้ก็เป็นการให้เกียรติกับเรา
ค่ะ ค่ะก็ยินดี
เรา ดีมากหนูเราขอเลยนะทั้งหมดไม่ใช่เหรอเขาให้
ค่ะ
เขาต้องเอาไปไว้ที่ร้านเขาเอามาให้โชว์แล้วก็กลับไปที่ร้านโชว์ที่ร้าน
เกียรติ อ๋อเขาเอาไปเหรอ เอาเหรอนึกว่าเขาให้เกียรติแล้วเขาให้เราเลย
ใช่ฮะ ไม่ พอเถอะให้เขาให้เกียรติพออย่าให้เขาเกลียดเราเลยครับ
นั่นแหละที่รอนั่นแหละที่รอเก่งมาก เนี่ยส่งอะไรไปนะรับได้หมดชัดเนี่ยท่านผู้ชมดูแต่กล้อง
อ่า
display ดูเห็นไหมดูความตั้งใจดิ
อ่าอ่า สวยสวย อ่าฮะ
นะผมว่าคนอย่างนี้ดีมากขอเถอะนะอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
เอ้ย
หนูขาร้านหอมปลาเผาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่รัชดาซอย18ค่ะขับตรงเข้ามาก็จะผ่านสี่แยกแรกปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอร้านหอมปลาเผาคือ20มิถุนา ค่ะ
อ๋อ
เจอเลย
เจอเลยค่ะ
นะครับหอมปลาเผาวันนี้เมนูที่จะมาสอนท่านผู้ชมครับเป็นเมนูซึ่งเป็นหมัดเด็ดของร้านถูกไหมต้องเรียกว่าเป็นหมัดเด็ดของ
อ่า
ถูกต้องใช่ค่ะ
ร้านหมัดหนึ่งเลยทีเดียว
ค่ะ
ลดความอ้วนได้เลยอ่ะเมนูที่ใครแบบ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ว่า คือเมนูนี้ไม่มีไขมันเลย
อืม
นะครับผมเพราะว่าไม่ใช้น้ำมันเลย
อืม
นะครับแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นสมุนไพร
อืม
นะครับผมอันนี้เขาเรียกเถายะนางเอ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ย คุณจำไม่ได้เหรอที่มันขึ้นอยู่ตรงถนนชองอาลิเซ่ไงแล้วมันเลี้ยว
อ๋อ
แถวนั้นไม่มีต้นไม้เลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
เขาเรียกยะนางใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะย่านาง
เถายะนางเถายะนางนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงครับท่านผู้ชมครับแกงอ่อมเห็ดรวมปลากรอบครับนี่คือที่ร้านท่านผู้ชมฮะร้านใหญ่โตมโหฬารมากฮะแล้วก็ร้านก็น่านั่งนั่นแหละแต่ว่าความเด่นของมันอยู่ที่นี่เริ่มต้นครับ
ค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มด้วยกับเครื่องที่เราจะต้องตำเข้าไปนะคะจะมีตะไคร้ซอยนะคะ
ครับ
แล้วพริกที่ใช้ต้องเป็น super hot เท่านั้นทั้งความรสชาติและสีสันให้ความเข้มข้น
ครับ ใช้พริก
ค่ะ
super hot เท่านั้น
ใช่ค่ะ รสชาติเขาจะโอเคสีสันสวยแล้วก็ตามด้วยหอมแดงไทยเท่านั้นนะคะซอยแล้วก็โขลกรวมไปกับเครื่องที่เราเตรียมไว้
ครับ ครับ
ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมให้เข้าเนื้อกันไป
ครับ
ค่ะเราจะโขลกให้พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะคะ
ครับ
และสุดท้ายคือเราจะมีน้ำข้าวเบื่อที่เราเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยค่ะแช่พอมันได้ที่เราก็มาโขลกรวมกัน
เอาข้าวเบื่อนะฮะ
ค่ะเรียกว่าข้าวเบื่อค่ะ
ใส่ลงไปด้วยแล้วโขลก
ค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้เลยค่ะ
ครับ
พักทิ้งไว้
พักทิ้งไว้คราวนี้
ตอนนี้สำคัญคือเรื่องของเนื้อปลากรอบเองเนี่ยเวลาเราทานทั่วไปเนี่ยเขาจะย่างมาเรียบร้อยแล้วแต่นี่สำคัญคือมันจะมีกระดูกตรงสันคอเนี่ยต้องแกะให้หมดพอแกะหมดปุ๊บเรานำลงไปทอดเนี่ยมันสามารถทานได้ทั้งตัวทั้งหัว
ครับ เพราะถ้าไม่แกะกินตรงนั้นไม่ไหวแน่มันแข็งมาก
ค่ะ อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ใช่
ค่ะแล้ววิธีทอดของเราเนี่ยจะเตรียมด้วยน้ำมันไม่ต้องร้อนมาก
ครับ
นะคะพอมันได้รู้สึกมีควันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราใส่ประกอบลงไปเลยเนื่องจากมันย่างสุกมาแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งเราก็ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ
เสด็จน้ำมันครับ
กลิ่นของเขาจะหอมมากเลยเวลาเขาลงด้วยความร้อนแล้วใช่ใช่ค่ะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเรื่องของน้ำซุปเป็นน้ำสต๊อก
น้ำมันแล้วครับ ครับ
นะคะที่เราเตรียมไว้ปริมาณของถ้วยเนี่ยตักสำหรับหนึ่งท่านได้เลย
ครับ
เวลาทานนะคะจะตามด้วยน้ำย่านางซึ่งต้องปั่นเองทุกวัน
น้ำย่านางอีกหนึ่งถ้วยเหมือนกัน
ค่ะน้ำย่านางอีกหนึ่งถ้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่พริกตามปริมาณความชอบเผ็ดของแต่ละบ้านนะคะใส่ลงไปค่ะ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับเมื่อกี้เราตำไว้แล้วแล้วก็ใส่ลงไป
ค่ะพอมันเริ่มเดือดปุ๊บเนี่ยเราจะใส่สิ่งที่สุกช้าหน่อยคือฟักทองอันดับแรก
ก่อนใช่
ก่อนอันดับแรกเลยค่ะ
ครับ
เราก็จะตามพวกเครื่องต่างๆพวกเห็ดออรินจิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ตามด้วยเห็ดฮะ
ค่ะล้างให้สะอาดค่ะ เห็ดค่อนข้างจะหลากหลายหลายตัวมากแล้วก็จะมีเป็นบวบหอมใส่เข้าไป
ครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ บวบหอม
ถ้าไม่กินแล้วมันไม่อร่อยจริง
ค่ะแล้วจะมีพวกเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าครับ
ค่ะ ฉีกนิดนึงค่ะแล้วก็จำด้วยเป็นเห็ดโคนที่เรียกกันในบ้านเราเนี่ยนะคะแต่ไม่ใช่เป็นเห็ดทางกาญจนบุรีไม่ใช่
ครับ ครับ ไม่ใช่เห็ดคนแท้ครับ
เห็ดหูหนูที่จำเป็นต้องใส่เข้าไปเพราะมันทำให้เกี่ยวเรื่องความกรอบ
ครับ
สุกแล้วก็ยังกรอบอยู่ค่ะ
แล้วมันเคี้ยวกรุบกรับได้
ใช่มันจะมีทั้งนุ่มทั้งกรอบอะไรอยู่นั้น
ครับ
ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ต้องสะอาดและต้มให้ได้ความเข้มข้นของเขา
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนของข้าวคั่วที่ต้องนำคั่วแล้วมาใส่สุดท้าย
ครับ
ค่ะจะให้ความนัวของน้ำมันเองเห็ดเข็มทองนี่คือใส่สุดท้ายเพราะเป็นนิ่ม
ครับ
นะคะตามด้วยของเรื่องชะอมพอชะอมลงไปนี่กลิ่นมันเริ่มใช่ละ
อ่า
ใช้ทุกสิ่งอย่างแล้วก็ตามด้วยใบแมงลัก
ครับ
นะคะทุกสิ่งอย่าง
ใบแมงลักลงหลังสุดนะเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะ
ค่ะ ลงหลังสุดค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ค่ะตอนนี้มันเริ่มของตัวปลากรอบ
มัน จะเริ่มเห็นว่าท่านผู้ชมเห็นไหมไฟเราเท่าเดิมแต่เมื่อเราใส่อะไรไปเยอะๆๆๆๆไฟมันก็จะเหมือนกับไม่สุกต้องรอหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาละครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ
ครับ
เรียบร้อย
เป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ รสกลมกล่อมค่อนข้างหลายอย่างอยู่ในนั้นเลยค่ะ
แกงอ่อมเห็ดรวมปลากรอบครับ เห็นแล้วมันก็ใจเสียเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูอยากจะบอกสักนิดหนึ่งว่า
ได้ครับ
แกงอ่อมเนี่ยนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลย
อืม
นะครับคือแมงลักกับชะอม เพราะไม่งั้นจะไม่ใช่ว่าแกงอ่อม
อืม ใช่
นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมยะนางเถายะนางเนี่ยดูให้ดีนะครับผม
ใบยะนาง
ยะนางกับลางจืดเนี่ยมันจะคล้ายๆกัน
อือฮึ
นะครับแต่ว่าเถาของยะนางเนี่ยมันจะเหนียวกว่า
ค่ะ
นะครับ ลางจืดก็เป็นสมุนไพร กินล้างสารพิษเหมือนกัน
ใช่
อืม
แต่ที่เรามาใช้อ่อมก็คือยะนาง
ครับ
เถามันจะเหนียวนะครับใบมันจะแข็งลองจับดูได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรางจืดเนี่ยใบมันจะกรอบและใบมันจะอ่อน
ใช่
นะครับ
ถูกค่ะ
แต่ที่ประเด็นมันคืออยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเอาลางจืดมาทำมันก็จะเรียกเป็นแกงอ่อมลาง
ดูให้ดี
ลางจืด
จืดนะครับแต่ก็ใช้ใบยะนางจริงๆแล้วถามว่าอะไรขาดได้บ้างในแกงอ่อมผมพูดตรงๆนะยิ่งนับวันขึ้นนับวันขึ้นผมบอกว่าทั้งหมดที่เห็นนี่แทบจะขาดไม่ได้เลย
ขายไม่ได้เลย
ตั้งแต่โบราณโบราณมาก่อนเอางี้ก่อนเลยนะฮะไอ้พวกเห็ดประหลาดทั้งหลายเห็ดฝรั่งไม่
อันนี้เอามาใส่ทีหลัง
ออริจิใช่ไหมไม่มี
เคยมี หรอกครับมันก็มีเห็ดพูดง่ายเห็ดอะไรก็ได้ที่ขึ้นที่บ้านเราอะ
ใช่ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้
แต่ไม่ใช่ ที่เห็ดมีสีนะฮะพวกเห็ดมีสีตายไหมฮะตายนะฮะ
ไม่ใช่ ตายสิครับผม แต่ที่ขาดไม่ได้สำหรับแกงอ่อมนั่นก็คือฟักทอง
อืม อืม
กับบวบหอม
อืม
จะเป็นบวบหอมบวบงูบวบงูเหลือมบวบเหลี่ยมอะไรได้หมด
ใบแม็ก
ใช่ใช้ได้หมดค่ะ
แต่ค่อยเป็นบวบ
ครับปลากรอบเนี่ยเวลาเราเลือกไซส์เลือกขนาดไหน
ค่ะ ปลากรอบนี่เราจำเป็นต้องใช้ตัวค่อนข้างเล็กคือหมายถึงว่าไม่เกิน5นิ้วประมาณนี้เป็นแพนะคะ
อืม อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ตัวใหญ่มากรสชาติของการที่เราจะต้องทำกระดูกค่อนข้างเยอะแล้วเนื้อจะแข็งทานแล้วไม่อร่อยมันต้องไปสะดุดในการทานของแกงอ่อม
อืม
ถ้าเป็นตัวเล็กที่เราทอดปุ๊บกรอบปุ๊บมันสามารถไปด้วยรสชาติทุกคำที่ติดได้ในส่วนของปลากรอบตัวนี้
เพราะฉะนั้นต้องตัวขนาดนี้
ใช่ต้องตัวกันเนี่ย
น้ำปลาร้าของคุณเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เราจะเคี่ยว
เคี่ยว
คือต้มให้มัน
จนแหลก
ให้เนื้อมันแบบกระจายไปกับน้ำใช่แล้วเหลือแต่กระดูกไว้
แหลกเลยอืม
มันจะเหลือแต่ก้าง
อืม อืม
ค่ะเหลือแต่ก้างไว้
นะครับเราคัดก้างออกแล้วก็
คัดก้างไว้กิน
ค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วก็น้ำทิ้งไปไม่ใช่ฮะ
เอาน้ำกินก้างทิ้งครับ
น้ำกินเอาก้างทิ้งไปนะครับครับผม
แต่ผมจะพูด
<laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องอย่าพึ่งนะอย่าเพิ่งว่าอย่างอื่นผมไม่เห็นมีตรงไหนที่จะวุ่นวายอีกแต่
แกงอ่อมเนี่ยหนูว่ามันเป็นกับข้าวที่กินได้ทุกมื้อนะครับจะมื้อเช้ากินได้มื้อกลางวันมื้อเย็นกินได้เพราะว่ามันเป็นแบบคือสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า
อ่า
คนที่หลังจากคลอดใหม่ๆ
อืม
เขาจะต้องให้กินแกงอ่อมแกงเลียง
นั่น โอเค
แกงเลียงเหมือนกันแกงอ่อมเหมือนกันครับเพื่อเพิ่มน้ำนม
โอเคโอเค
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ที่สำคัญมากๆเลยที่ทางคุณนันทพัฒน์
ค
คัดน้ำนมั
ด
รอเดี๋ยวอย่าเพิ่งคัดครับที่คุณนันทพัฒน์บอกว่า ทางร้านเนี่ยพูดเรื่องนี้แล้วสำคัญมากพริกที่ใช้ต้องเป็นพริก
เป็นพริก super hot เพราะว่ามันได้ความเผ็ดได้สีสันและรสชาติเขาจะพอดีถ้าโดยพริกทั่วไปเนี่ยบางทีหน้าฝนจืดไปสีไม่ได้ค่อนข้างเยอะ
เท่านั้น และที่สำคัญที่สุดที่เขาใช้คือรสชาติของแกงมันจะไม่เพี้ยนถ้าฉันใช้พริกขี้หนูใช้พริกอย่างอื่นมันจะมีกลิ่นของพริกขี้หนู
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้รสเพี้ยนต้องเป็นพริก
ค่ะ
Super hot
super hot เท่านั้น
โอ้โห
เผ็ดจริง
พริก super hot นี่เป็นพริกที่เผ็ดมากๆครับ
เผ็ดไหมฮะ เผ็ดไหมครับ
เผ็ดครับ
พี่กินเหมือนลูกชุบเลยครับ
แต่ว่ามันเป็นพริกที่ถูกต้องในการทำ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็จะต้องเริ่มแล้ว
เชิญด้านนู้นครับ
ค่ะเรียน
ครับผม
เชิญฮะ
เชิญค่ะ
ว่าเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เราต้องเอาจากข้างล่างขึ้นมาไหม
นี่ฮะ
มัน ไม่ต้องยังไม่ต้องทานนะเวลาคนปั๊บรู้เลยว่า มันเป็นการรวมเหล่าสารพัดอย่างนะฮะ
ครับ
ที่เข้มข้นเหลือเกิน
โอ้มือนี้จะเป็น
จริงๆจริงๆแกงอ่อมก็คือจับฉ่ายอีสานนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่ามันเป็นจับฉ่ายซึ่งมีรสชาติไม่ใช่จืดมันเป็นรสชาติของมันเองเลย
เชิญนะฮะ มันหนืดๆนัวๆเนื่องจากว่าข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
สารพัดผักจริงๆนะทานดีๆนะคุณอ๋อระวังน้ำนมหน่อยนิดหนึ่งนะ
รสชาติใช้ได้เลยครับ รสชาติใช้ได้เลย รสชาติชัดเจนมาก
ค่ะค่ะ
รสชาติชัดเจน การจกข้าวเหนียว แล้วปั้นใส่มือ แบบนี้ แบบนี้
แล้วดูรู้เลยว่าเป็นคนฝรั่งเศสหรือเปล่า
แล้วรู้เลยว่าปั้นเป็นหรือไม่เป็น
ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ใช่
เขาจับข้าวเหนียวมาที่มือที่ปั้นเนี่ยจะไม่มีข้าวเหนียวติด
ใช่
แต่ถ้าเป็นคนแบบว่าบ้านนอกทั่วๆไปเวลาอันนี้เราเป็นคนแบบในกรุงนะฮะ
ใช่ไม่รู้เรื่อง ใช่เราเป็นฝรั่งเศส
อ๋อถ้าแบบบ้านนอกแบบผมมันจะ
ฝรั่งเศสแท้
แต่ติดข้าวเหนียวไม่ใช่
ติดเนี่ยอ๋อ
และปั้นเสร็จเรียบร้อยจะเป็นรูปร่างงดงาม
ใช่ฮะ
แล้วก็จิ้มเลย
ทำไมเขาปั้นข้าวเหนียวได้เหมือนแบบว่า ถนัดมือมากเลยอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ
คุณณวัฒน์พูดได้เลยครับ
อันนี้นอกประเด็นเลยนะ
เออ
จะบอกว่าเขาเป็นการ
อร่อยจริง
รวมรสธรรมดาแต่ให้มันอยู่ด้วยกัน แบบชนิดที่ว่าถึงภูมิภาคจริงๆใช้คำว่าถึงภูมิภาคแล้วกันนะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามันครบรสครบกลิ่นใบแมงลักใบยะนางหอมปลากรอบ
ค่ะ
เครื่องปรุงก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะมันอยู่ในความหอมของทุกอย่างที่ใส่
เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
โอ้โหคุณ มันเด่นจริง
ค่ะ
เนอะ
คุณเป็นคนจังหวัดอะไร
ตั้งใจทำกรุงเทพค่ะ
แล้วคุณทำไอ้พวกนี้เป็นเหรอ
กรุงเทพ เป็นทุกอย่าง <laughs> เพราะว่าใจรัก
คุณมันอีสานชัดๆโอ้โห
ต้องบอกว่ากลิ่นปลาร้าเนี่ยหาไม่เจอเลยนะได้แต่รสของความอร่อย แต่กลิ่นไม่ได้พามาด้วย
ใช่
อุ้ยนี่ใส่ปลาร้าด้วยเหรอครับ
เพราะทุก ค่ะเพราะทุกท่านนี่ที่แบบไม่ทานปลาร้าเลยเนี่ยพอมาเจอที่ร้านหอมปลาเผานี่
ตายแล้ว
ทานได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมผมบอกเพราะมันหายไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลิ่นประกอบมันกลบไปแล้ว
ทานได้สนิทเลยค่ะ ค่ะ อือหือ
ตายแล้ว
ปลาร้า
แพ้ปลาร้า
เดี๋ยวก่อน นี่เรื่องจริงนะฮะอย่าคุณอย่าหัวเราะ
เอาเหรอ
เขาแพ้ปลาร้าจริงเอากลับกี่ถุง
สอง
สองโอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ
เดี๋ยว อันนี้จากใจจริงเลยนะจากใจจริงเลยนะเอาตรงๆเลยนะทั้งแบบพอคัดแล้วก็ทำนะ ขอห่อกลับบ้านนะนี่
ผมรู้อยู่แล้วก็บอกแล้วล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ
อร่อย
นันนภัทรนะครับ คิดจะทำรายการบ้างไหมนะ
ไม่ดูสิเนี่ยเริ่มไหลแล้วนะเปียกหมดเลยดูสิ ดูสิ
แล้วกินจน
โอ้ย เนี่ยน้ำนมคัด
เนี่ย
อ๋อน้ำนมคัดอ๋อถ้านมคัดกินไปนมคัดกินไปไม่เป็นไร
พอดีเลย ต้องกินเนี่ยนม
มันนมคัดล้างสารท่านผู้ชมต้องนิดนึงนะครับ
ขอโทษจริง
ขอขอบคุณคุณนันนภัทรขอขอบคุณร้านหอมปลาเผาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดลองทำห้าเมนูนี้ลองทำเถอะของเขาอร่อยจริงๆ
ใช้ได้ อร่อย
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยจริง เราแจกเครื่องทำน้ำแข็งใส
ฮะ
นะครับ เครื่องละ 1,490 บาท
โอ
ครับ
้
แจก 10 เครื่องก็
4,900
4,900 บาท
14,900 บาทนะฮะ เลือกระดับน้ำแข็งได้ด้วยนะครับ เลือกได้ทั้งหมดถึง 1 ระดับนะครับ หมูเส้นกรอบร้านหมูเส้นต้งติ้งครับ อร่อยสุดๆ
กรอบหอมหวาน
หมูที่เขาใช้คือเป็นหมูส่วนสะโพกฝาบนเท่านั้น
แล้วต้องสดเลยนะคะ
เพราะว่าฝาล่างเนี่ยมีคนขโมยไปแล้ว
ไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน